สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ MaXpeedingrods ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะคุณอยู่กับกระแตค่ะ วันนี้นะคะแต่จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปทำความรู้จักนะคะกับไอคอนยุค 90 ค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นไอดอลเป็นตำนานนะคะของคนเล่นรถเลยก็ว่าได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาคือใคร ตามแต่มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
พี่เล
สวัสดีครับกระแตสวัสดีครับสวัสดีแฟนรายการครับ
็กโอ้นี่เลยค่ะโหวันนี้สบายดีไหมคะไม่ได้เจอกันนานมากเลยนี่เลยเดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาตพี่เล็กค่ะ
สบายดีครับ ใช่ ครับ
พาแฟนๆ MaXpeedingrods ค่ะมาทำความรู้จักกับพี่เล็กกันหน่อยค่ะ
ได้ครับ ยินดีครับผม
นั้นเดี๋ยวเราไปหามุมนั่งพูดคุยกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ ครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวแต่จะให้พี่เล็กนะคะแนะนำตัวกับแฟนๆ MaXpeedingrods กันดีกว่าค่ะ
ได้ครับผมวิรัตคุณาตรากุลนะครับชื่อเล่นก็ชื่อเล็กฉายาก็เขาก็เรียกกันเล็ก ProjectM ครับ
เห็นเมื่อกี้นะคะพี่เล็กบอกว่าเป็นพี่เล็ก ProjectM ค่ะแต่อยากทราบค่ะว่าทำไมนะคะถึงได้มาเป็นพี่เล็ก
ครับ
ProjectM ในวันนี้คะ
คือเมื่อ20กว่าปีก่อนเปิดร้านแต่งรถนะครับแล้วใช้ชื่อร้านว่า ProjectM แล้วผสมกับชื่อเล่นไปเขาก็เลยเรียกว่าเล็ก ProjectM นะครับมันที่มามันเป็นอย่างนี้
โอ้แบบนี้นี่เองค่ะ
ครับ
พี่เล็กคะแต่อยากทราบค่ะว่าก่อนที่พี่เล็กอะค่ะจะเริ่มต้นเข้าสู่วงการรถแบบนี้ค่ะหนูเห็นรถ
ครับ ครับ
ที่บ้านพี่เล็กคือเยอะมากๆเลยอยากทราบค่ะว่าพี่เล็กเนี่ยเริ่มต้นเล่นรถอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้บ้านอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เราเป็นคนต่างจังหวัดเราเป็นคนสมุทรปราการแล้วเมื่อก่อนที่บ้านเนี่ย ทำฟาร์มสุกร
อืม
นะครับ เราก็เลยเริ่มมาจากรถปิกอัพหรือรถกระบะนี่แหละครับเริ่มรถคันแรกในชีวิตคือรถกระบะ
อืม อืม
เพราะที่บ้านตอนนั้นต้องใช้ขนของด้วยใช้ในธุรกิจของที่บ้านด้วยก็เลยซื้อรถปิกอัพมาให้เราเราก็เลยใช้รถปิกอัพแล้วก็แต่งรถปิกอัพมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นรถคันแรกในชีวิต
โอ้โฮเรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าวกันตั้งแต่แบบนานมากเลยนะคะ
นะ
พี่เล็กคะแล้ว
ครับผม
ตอนแรกเนี่ยเห็นพี่เล็กบอกว่าเริ่มต้นเล่นด้วยรถกระบะใช่ไหมคะแล้วหนูเห็นเนี่ยรถพี่เล็กคือเยอะมากๆเลยพี่เล็กพอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าพี่เล็กเนี่ยเล่นรถอะไรบ้าง
ครับ โอ้โหถ้านับย้อนไปตั้งแต่สมัยเล่นรถกระบะเป็นคันแรก นับถึงปัจจุบันนี้ผมไม่จะนับยังไงมันบอกตรงว่านับไม่ถ้วนเพราะมันเยอะมากๆนะครับก็ส่วนใหญ่ในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยจะเล่นเป็น
อืม
รถญี่ปุ่น
อืม
รถญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ แล้วเพิ่งมาเล่นรถยุโรปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีหลังนี่เองแต่ก่อนหน้านี้เล่นรถญี่ปุ่นมาตลอดไม่ว่าจะเป็นรถซีดานรถสปอร์ต รถกับปิกอัพอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นทั้งหมด
อ๋อหนูแอบเห็นค่ะว่าแบบพี่เล็กเนี่ยเล่นรถอะไรนะ หัวทรายใช่ไหมคะหรือว่าเห็นแบบคันละ7 ล้านกว่าบาท
อ๋อวิวไซต์อะครับ
ใช่ใช่ใช
อันนั้น่เป็นรถ จะเรียกว่าเป็นรถสร้างชื่อก็ได้นะครับทำให้รู้จักเล็ก ProjectM ในวันนี้นะครับเพราะว่าคันนั้นเป็นรถ Toyota Supra ในยุค 90 ที่สั่งเป็น Complete Car จากทางญี่ปุ่นมา
โอ
ไม่ได้มาทำในบ้านเราเลยเพราะว่าเมื่อก่อนในบ้านเราอ่ะยังไม่มี
้
shop ที่ทำขนาดนี้ได้ก็เลยสั่งเป็น Complete Car จากทางญี่ปุ่นมาจากสำนักวิวไซต์
เรียกได้ว่าแบบ ถ้าเทียบกันสมัยก่อนคือรถคันละ7 ล้านคือโอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากพี่เล็กเพราะว่าสมัยก่อนเนาะแบบอันนี้คือ
<laughs> ครับ
เหมือนซื้อรถเงินสดด้วยใช่ไหมหนูแบบ
ก็สมัยก่อนก็เงินสดนะครับเพราะจัดไฟแนนซ์อะไรเราไม่เป็นนะครับเราไม่เป็นแล้วเรายังเป็น
แอบดู
นักศึกษาอยู่
อืม
ก็น่าจะยังจัดไฟแนนซ์อะไรไม่ได้ครับ
โอ้โหพี่เล็กเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ พี่เล็กคะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านพี่เล็กอะค่ะสนับสนุนเรื่องแข่งรถไหมคะแล้วก็เคยแข่งรายการไหนมาบ้างคะช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
ครับผม โอ้โหเรื่องแข่งรถนี่ที่บ้าน anti สุดๆต้องบอกเลยว่า
โอ้
anti มากไม่ให้ ยุ่งเกี่ยวกับความเร็วเลยขนาดืซื้อปิกอัพให้ยังไม่ให้แต่งเลยแต่เราก็แอบแต่งมาตลอดนะครับ
อ ม อื้อฮือ
แล้วก็ใช้ปิกอัพคันนั้นแหละครับลงแข่งเริ่มแข่งรถครั้งแรกก็ ที่สนามนครชัยศรี
โอ
เป็นการแข่ง quarter mile ในสมัยก่อนนะระยะทางสั้นๆ202
้
เมตร อะไรเงี้ยก็แข่งจากตรงนั้นมาปุ๊บก็ ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไปแข่ง circuit ที่พีระ
โห
นะครับในรุ่นปิกอัพมือใหม่ในสมัยก่อนปิกอัพเขาจะมี2รุ่นรุ่นมืออาชีพและรุ่นมือใหม่
อืม
เราเพิ่งเข้าไปแข่งครั้งแรกก็ลงรุ่นมือใหม่ ผลเก็บคะแนนประจำปีเราได้รองแชมป์ประเทศไทย
โห
นะครับในยุคนั้น
สุดยอดมากเลยค่ะพี่เล็ก
ในปีแรกที่ลงแข่ง ครับ
พี่เล็กคะทำไมพี่เล็กถึงได้มาเป็นตำนานของยุค 90 คะแล้วก็เหมือนเพราะอะไรคะพี่เล็กถึงได้มาเป็นเหมือนไอดอลของเด็กในยุคนั้นเลย
โอ้โหคำถามนี้ตอบยากจริงๆเพราะว่าผมเอาจริงว่าในยุค 90 ไม่ได้มีผมคนเดียวนะ
อื
มีเยอะมากมีหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็น
ม
ป๊อปปีเป็นอันคันไซเป็นเอกคันไซอุ้ยเยอะหลายทีมนะมันมีเยอะมากแต่ที่เขาอาจจะจำผมได้ก็ด้วยรถ Supra Wheelsize นั่นแหละที่เป็น
อ๋อ
complete car ที่ทำให้ผมก็ทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักผมจากรถถ้าถามว่ารู้จักผมโดยตรงจริงๆหรือไม่คงน้อยไม่ได้มากเหมือนคนอื่นแล้วหรอกครับก็คน
อืม
ทั่วๆไปแต่ได้ด้วยรถมันก็เลยทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
เพราะว่าแบบไม่มีใครกล้าแต่งรถแบบพี่เล็กเลยหนูก็เลยคิดว่าเนี่ยค่ะคือความเป็น idol ด้วย
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงนะผมว่ามันผสมบ้าๆบอๆด้วยนะครับเพราะว่า
<chuckles> อื ม
มันใช้เงินเยอะเราก็ไม่ได้ว่าจะอะไรคือแต่เราไม่รู้จะหาที่ไหนแต่งแบบนี้จริงๆในเมืองไทยนะตอนืนั้นนะครับ
อ ม
ก็เลยต้องจำใจ มาในสภาพแบบนี้แล้วก็ ถ้าถามว่าเป็นไอดอลยุค90หรือเปล่า เอาตรงๆเลยคงไม่อย่างนั้นนะแต่ด้วยความชอบ
อืม
ด้วยความที่เรานึกถึงสมัยก่อนตอนที่สมัยเด็กๆที่เราเล่นรถมาผ่านมาที่เราห่างหายไปนานแล้วเรากลับมาเล่นเนี่ยเราก็อยากกลับมาเล่นรถในยุคที่เราถนัด แค่นั้นเองเราก็เลยไปหารถ90แล้วก็เอามาขับมาใช้แล้วก็มา
อืม
นัดเจอเพื่อนๆกันมันก็เลยเริ่มกันขึ้นมาอีกครั้งจากตรงนั้นมากกว่า
อืม อืมแบบนี้นี่เองค่ะ
ครับ
This is for my super chubtastic, angelic munchkin that jumped in my life and flipped my whole function. Selfish changed to selfless when I felt it. Never know who you are to get someone else's. Baby fat rolls like the
เรียกได้ ว่าพี่เล็กอะค่ะปลุกตำนานของความเป็น 90 ขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าแต่เห็นว่ามีหลายๆคนนะคะที่เล่นรถยุค 90 เนี่ยตามพี่เล็กเยอะมากๆเลยและทำไมคะพี่เล็กถึงได้มาสนใจในวงการดริฟท์คะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักพี่เล็กจากงาน
ครับ
DC เลย
อ๋อก็ งานดริฟต์นั่นเริ่มจากความชอบส่วนตัวเหมือนกันสมัยก่อนไม่มีครูสอน
อื ม
นะครับเราก็เรียนรู้จากวิดีโอ
อืม
เมื่อก่อนมันเป็นวิดีโอที่ทางญี่ปุ่นเขาอัดตามรายการแข่งของเขามาจำหน่ายในเมืองไทยแล้วก็เราก็ไปซื้อพวกนั้นมาดู ดูไปหัดเอง
อืมเก่งมากเลยค่ะพี่
เรียนรู้เอง อู้ก็ไม่เก่งขนาดนั้นแล้วครับว่ารถพังไปหลายคัน
<chuckles>
มีทั้งชนมีทั้งตกท่อมีทั้งชนเสาไฟฟ้าโอ้ย
โอ้โฮ อืม
สารพัดเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้นเพราะด้วยความเรียนรู้เองมันก็เลยเป็นต้นทุนชีวิตเป็นต้นทุนกันที่สูงมากในการเรียนรู้ดริฟต์แล้ว หลังจากนั้นมันก็เลยชอบ แล้วก็เลยหัดมาเรื่อยๆหัดมาเรื่อยๆหัดมาเรื่อยๆก็เลยเริ่มดริฟต์เป็น
อ
นะฮะแล้วก็เลืย
ม
มาลองเล่นดริฟต์อยู่สักพักหนึ่งหลายๆปีอยู่เหมือนกันแล้วก็เลิกไปเพราะว่า ในสมัยนั้นดริฟต์ไม่เป็นที่นิยมมีขับกันอยู่ไม่กี่คันไม่ถึง10คันไม่เหมือนสมัยนี้ที่ขับกันเป็นร้อยๆคันแทบทุกจังหวัดมีรถดริฟต์หมดเด็กๆเรียนรู้ตรงนี้เยอะแล้วก็ความทันสมัยในโลกปัจจุบันเนี่ยมันช่วยให้การเรียนรู้ดริฟต์และการขับมันง่ายขึ้นแต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีครูสอน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีใครมาสอนเราเลยทุกคนเรียนรู้ด้วยเองด้วยตัวเองหมด
อืม เก่งมากเลยค่ะพี่แบบทำเอง
ไม่ว่าจะดูจากวิดีโอหรือบางคนอาจจะมีทักษะในการแข่งรถมาก่อนหรืออะไรมาก่อนแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเรียนรู้จากวิดีโอ
อืม
เรียนรู้จากวิดีโอแล้วก็พยายามลองขับดูอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็แบบมาเป็นผู้จัดเองเลยด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ถึงขนาดผู้จัดผมเป็น
อืม
ลูกจ้าง มีโปรโมเตอร์จัดแล้วก็จ้างผมไปเป็นกรรมการในฐานะผู้มีประสบการณ์ที่ผ่านมาถามว่าเก่งกว่านักดริฟต์ปัจจุบันไหมผมตอบได้เลยว่าผมคงไม่ได้เก่งเท่าเขาหรอกเขาเก่งกว่าผมเยอะ
<chuckles> อ๋อ
เพราะหลายๆอย่างมันเอื้ออำนวยสมัยผมมันไม่มีอะไรอำนวยเลย
อืมแต่ก็ถือว่า
ทุกอย่างก็ต้องทำเองหมด
พี่เล็กแบบบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะคะ
ก็ประมาณจะว่าอย่างนั้นมันก็ดูแล้วมันยิ่งใหญ่เกินไปก็แค่ว่าเราหัดในกรอบหรือในสเกลที่เราสามารถทำได้ดีกว่า ครับ
อืมแบบนี้นี่เองค่ะ
ประมาณนั้นครับ
In my life and flipped my whole function. Selfish changed to selfless when I felt it. Never know who you are to get someone else's. Baby fat rolls like the Michelin Man. Switching my plans. Love made my vision expand.
พี่เล็กคะแล้วตาอยากทราบค่ะว่างานดริฟต์ในยุคของพี่เล็กอะค่ะกับยุคปัจจุบันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงจังเลยนะครับ
อื
การ drift เนี่ยเป็นการขับโชว์ซะมากกว่าไม่ได้มีการแข่งขันเป็นจริงจังเหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนจะมีขับกันอยู่ไม่กี่คนแล้วก็เวลามีงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยพวกที่ขับ
ม อืม
drift เป็นก็จะไปขับโชว์กันซะ
อืม
ไม่ได้เป็นการแข่งขันส่วนใหญ่จะเป็นการขับโชว์ เป็นการขับโชว์ทักษะของแต่ละคนมากกว่าไม่ได้เป็นการแข่งขันเหมือนปัจจุบัน
อ๋อแบบนี้ค่ะ
ส่วนปัจจุบันเนี่ยมันมีโปรโมเตอร์ นะครับที่จัดรายการแข่งขัน drift ในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีอยู่2รายการ
อืม
แต่อาจจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบแต่เท่าที่ทราบมีแค่2รายการ คือรายการ Drift Competition กับงาน Underground Drift
อา
ที่จะมีโปรโมเตอร์อยู่2กลุ่มที่ต่างคนต่างจัดนะครับ ก็ถ้าปัจจุบันเนี่ย ความเป็นการเป็นงานมากขึ้น มาตรฐานสูงขึ้น
อืม
รถ drift แรงขึ้นแล้วเป็นรถ drift จริงๆ ที่ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ใช้รถบ้านมาทำรถ drift
อา
สมัยนี้เขาแยกประเภทเลยคือรถ drift คือ
ดริฟเลย
เต็มที่ คือ drift เต็มที่เหมาะกับการ drift จริงๆอะไรเงี้ยปรับเซตช่วงล่างเครื่องยนต์มาทุกอย่างให้มันเหมาะกับการ drift จริงๆ แต่สมัยก่อนมันไม่มี
อืม
สมัยก่อนก็คือเอารถบ้านมาปรับนู่นนี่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 หน่อย
นิดๆหน่อย
ให้มัน drift ได้อาศัยทักษะคนขับซะมากกว่า
ๆอื
สมัยนี้นี่ตัวรถช่วยได้เยอะตัวรถช่วยได้เยอะช่วยให้การ
ม
drift ได้ง่ายขึ้น รถแรงขึ้นนักขับเก่งขึ้น
อ
เพืราะได้เรียนรู้จากหลายๆแหล่ง
ม
นะครับประมาณนั้นครับถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้นะ
ค่ะ อืม
ในสายตาผม
To get someone else's baby fat rolls like the Michelin man. Switching my plans, love made my vision expand. I couldn't help it. You inspired everything I dealt with. Never know who you are till you're someone else's. Yeah, real talk, when opportunity knocked, it unlocked my consciousness like food.
พี่เล็กคะแล้วถ้าอย่างสมัยก่อนนะคะถ้าพี่เล็กอยากจะแต่งรถสักคันหนึ่งอะค่ะยากไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้มีตลาดเปิดกว้างแบบสมัยนี้ค่ะแล้วก็ตอนพี่เล็กแต่งรถเนี่ยพี่เล็กแต่งยังไงอะคะ
โอ้โหถ้าเปรียบเทียบความสะดวกสบายหรือความง่ายในการแต่งรถสมัยนี้ง่ายมาก
อืม
เปิดโทรศัพท์เปิดอินเทอร์เน็ตเปิดอะไรสั่งเองได้หมดเลยสมัยก่อนยุคที่ผมแต่งรถเนี่ยต้องเดินเชียงกง
อืม โอ้โฮ
เชียงกงก็คือร้านขายอะไหล่เก่าตามปทุมวัน
อืม
สมัยก่อนจะมีปทุมวันมีหลักสี่ไม่แต่ยังไม่มีบางนาเหมือนสมัยนี้นะครับ
อาๆยังไม่มีบางนาค่ะ
ก็จะเดินหาของแต่งกันเป็นของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับส่วนของใหม่เนี่ยจะสั่งทีเนี่ยยากมาก
อืม
สั่งทีนี้ก็ต้องสั่งตามร้านที่เมื่อก่อนนี้มันมีร้านช็อปขายของนำเข้า
อื
นะครับก็ไปสั่งทีก็รอเดือน2เดือน3เดือนแล้วแต่ว่า
ม โอ้นานเหมือนกันนะคะ
นานมากมันไม่มี air freight เร็วขนาดนี้เมื่อก่อนต้องขึ้นเรืออย่างเดียว
อ
เพื่อื
ม
ราคาที่ไม่แพงเพื่อ ต้นทุนที่ถูกลงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบจะ
อา
freight เมื่อก่อนขั้นตอนสมัยก่อนนี่ยากมากในการแต่งรถ ส่วนใหญ่จะเน้นของมือสองเชียงกงแล้วเดินตามเชียงกงอย่างเดียว
อืม อืมคือเรียกแล้วงมหาเลยใช่ไหมคะ
นะครับเชียงกงปทุมวันนี้ ต้อง คือใครเจอก่อนต้องรีบซื้อ
อืม
ของดีของเสียไม่รู้ซื้อไปก่อนนะครับถ้าของเสียอันนึงอันเสียอันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมมาใช้ถ้าอันไหนเสียก็คือถือว่าเสียแล้วก็ซวยไป
อืม
ทำอะไรไม่ได้ ส่วนของใหม่นี่สมัยก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงยาก และราคาสูงมาก
อื
นะครับแล้วจะสั่งทีเนี่ยรอนานจนแบบบางทีเราหายากเลย
ม อืมคือสมัยนี้ก็คือง่ายมากเลยเหรอคะ
โอ้โหง่ายมากเดี๋ยวนี้ คนอยากแต่งรถสั่งกันเองได้หมดแล้ว นะครับยิ่งเก่งโซเชียลนี่สั่งกันเองได้หมดเลยเปิดอินเทอร์เน็ตประมูลเองทำอะไรเองแบบสั่งเอง direct เองจาก shop ทางต่างประเทศได้เลย
อืม
ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ภาษาเราก็ไม่เป็น
อืม
แล้วสั่งญี่ปุ่นเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกับเรา
อืม
ก็ต้องไปหาคนที่เขาพูดญี่ปุ่นได้ในสั่งโอ้โหเมื่อก่อนนี่
ยุ่งยากใช่ไหมคะ
ยุ่งยากสุดๆสมบุกสมบันในการจะได้ของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โห
อืม
ลำบากแต่มันก็เป็นความสนุกของยุคนั้นนะ
อืม
ใครได้อะไรมาแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหแล้วได้มาแล้วมาแบบ มันไม่มีสื่อโซเชียลให้อวดด้วยสมัยก่อน
อืม
ไม่สามารถถ่ายรูปลง Instagram หรือไม่สามารถถ่ายรูปลง Facebook เพื่อโชว์ว่าเราได้นั่นได้นี่มาเนี่ยนอกจากจะไปเจอกันตามอู่
อ๋อ
ถึงจะรู้ว่าไอ้นี่ได้ของแต่งอันนี้มาหรือไม่ก็คืนวันเสาร์
อืม
ใครได้ของแต่งอะไรมาก็จะมาเปิดฝากระโปรงโชว์กัน
อ๋อเหมือนนัดมีตติงกันใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเอาลอครับก็คือซิ่งบนท้องถนนสมัยก่อนก็
อ๋ออาๆๆเข้าใจได้ค่ะ
ย้ายที่ไปเรื่อยๆตำรวจอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ไปแล้วก็ไปที่อื่น
<laughs>
แล้วก็ใครได้ของแต่งอะไรมาก็จะเรียกเฮ้ยกูได้นั่นมากูได้นี่มาเปิดฝากระโปรงโชว์เพื่อน
อ๋อแบบนี้นี่เองค่ะ
อะไรประมาณได้แค่นั้นมันไม่มีอะไรโชว์เหมือนแบบนี้สมัยนี้โทรศัพท์กิ้งเดียวถ่ายรูปโพสต์โอ้โหแท็กไปถึงเมืองนอกเมืองนอกเขาเห็นกันหมดแต่สมัยก่อนมันไม่มีมันในวงแคบๆสำหรับคนเล่นรถจริงๆมันอยู่แค่นั้นเองว่า
อืม
ในกลุ่มคนเล่นรถเมื่อก่อนมันก็จะมีกลุ่มแค่กลุ่มเดียว มันก็จะเห็นแค่นี้แต่สมัยนี้คือคุณถ่ายลงตุ้มมันเห็นไปทั่วโลกแล้ว มันเห็นหมดแล้วมันการกระจายการสื่อสารการกระจายข่าวสารมันไปไกลการหาของแต่งมันก็จะง่ายขึ้นสมัยก่อนนี่ไม่มีแบบนี้นะครับยาก
อืม
แต่มันก็สนุกดี ครับประมาณนั้น
อืมก็ถือว่าเป็นความท้าทายในยุคก่อนนะคะ
โอ้โหมันเป็นการขวนขวายกันสุดๆมันการจะว่ามันต้องแข่งขันกันเดินเชียงกงอะ
<chuckles> อืม อืมกว่าจะได้สักชิ้นเนาะ
ว่างต้องไปเดินกว่าจะได้อะไรแต่ละชิ้นโอ้โหแล้วแบบว่าสมัยก่อนเป็นนักศึกษาก็ต้องแบบ ต้องเก็บเงินซื้อกันเองอะ บางทียังไม่มีเงินไปเอาแต่ต้องไปมัดจำเขาก่อนแล้วรีบขวนขวายไปหาเงินไปซื้ออะไรเงี้ย
<chuckles> อ๋อ
มันไม่เหมือนสมัยนี้บางทีมันสะดวกไปหมดแล้วอะบางทีเด็กรุ่นใหม่ๆก็มีบัตรเครดิตแล้วเป็นบัตรเสริมแล้วก็รูดตึ๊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 ดเขาก็ไปเลยแต่เราสมัยก่อนเราไม่มีบัตรเครดิตไม่มีโอนเงินผ่านธนาคารก็ไม่มี
อืม อืม รูดเลย อืม
จะทำอะไรก็ต้องไปเบิกธนาคารไปกด ATM อะไรอย่างเงี้ยมันลำบากไปหมด
อ
ทุกอืย่างมันอนาล็อกซะส่วนใหญ่มันไม่ดิจิตอลขนาดนี้
ม อืม
ประมาณนั้นสมัยก่อนนะครับ
อืม
You are to get someone else's. Yeah, real talk, when opportunity knocked, it unlocked my consciousness like food of the gods. Lightning rods couldn't channel more energy than to be a brand new dad, ready to grab hold of destiny. Love's the best medicine for shedding skins.
พี่เล็กคะถ้าอยากทราบค่ะว่าแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้พี่เล็กเนี่ยถึงมาชอบรถยุค90คะ
มันเกิดมาพร้อมกับเรา
อืม
เราเกิดในยุคนั้นแล้วเราถนัดในยุคนั้นแล้วเราสนุกในยุคนั้น แล้วเรารู้สึกว่าสังคมในยุคนั้นมันความเป็นกันเองมันสูง
อ
ที่กืลับมาเนี่ยคือตรงๆบอกตรงว่าผมมาห่างจากการเล่นรถไป
ม
ถ้านับ เป๊ะๆเลยนับน่าจะลำบากเอาคร่าวๆว่าประมาณ
อื
15-18 ปีในช่วงที่ไม่ได้รถเลยนะครับไม่
ม นานเหมือนกันนะคะ
ได้ยุ่งเกี่ยวกับรถซิ่งรถอะไรเลยรถ90อะไรเลย
อืม
แต่หลังจากนั้นพอดีเจอเพื่อนเก่านะครับชื่อแท่นคุณไกรทศวงศ์สวรรค์
อืม
เจ้าของสนาม Thailand Circuit นครชัยศรี เจอกันโดยบังเอิญหรือไม่ก็นั่งกินเบียร์จิบเบียร์คุยกันว่าเอ้ยอยากกลับไปแข่งรถอยากกลับไปซิ่งรถเหมือนตอนเด็กๆนะเพื่อนทำไงดีวะอะไรเงี้ย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ผมกลับมาในวันนี้
อืม
ก็คือหลังจากวันนั้นคุยกันเสร็จบอกอ่ะงั้นไปจัดแข่ง quarter mile
อา
ในวันที่เราเคยเริ่มแข่งรถครั้งแรกที่นั่นเราก็เลยจัดกันมากระแสตอบรับดีมาก ดีจนเราตกใจเราก็เลยจัดต่อมาเรื่อยๆแล้วก็จนกลายเป็นปัจจุบันที่
อืม
มีเพจมี Facebook มีอะไรอย่างนี้แล้วทำให้คนมาติดตามเราได้
อืม
ทำให้แต่หลายคนเอารถที่เราเก็บไว้ที่ไม่รู้จะไปอวดใครเอามาอวดความสวยความงามว่า
อืม
โชว์ได้ว่ารถ90มันก็ยังดีอยู่นะมันไม่ได้แบบว่าใช้งานไม่ได้จริงนะมันก็ใช้งานได้จริงถ้าคนมันดูแลรักษาดีอะไรประมาณนั้นก็เลยก็ มาสร้าง Facebook
อ
นะครับก็เลืยมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้เจอกันนานเพราะสมัยก่อนต้องยอมรับว่าโลกโซเชียลมันแคบ
ม อาใช่ค่ะ
มันไม่มี
ยังไม่มีเฟซบุ๊กเหมือนทุกวันนี้
ใช่พอเดี๋ยวนี้เรามีตรงนี้ปุ๊บเรามีสื่อกลางปุ๊บทุกคนก็จะมาเจอเราเฮ้ยไอ้เล็กกลับมาเล็กเล็กอยู่นี่เหรอเล็กอยู่นี่มีเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนก็เลยต่างคนต่างชวนเข้ามาก็เลยเป็นกลุ่มรถ90จนปัจจุบันมีทั้งรุ่นที่อายุมากกว่าเรา
อืม
ยุค70 80ก็ยังเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยหรือมีทั้งเด็กกว่าเรายุค2000
อืม
2010ก็ยังเข้ามาศึกษารถ90แล้วเพื่อที่จะต่อยอดตัวเองอยากจะลองลิ้มรสดูบ้างว่ารถ90ในชีวิตปัจจุบันของเขาเนี่ยในยุคของเขาเนี่ยเอามาแต่งแล้วเป็นยังไง
อืม
เขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองแต่เขาจะสะดวกกับเราตรงที่ว่าเขามีสื่อกลางเยอะ
อาใช่ค่ะ
ค้นหาข้อมูลใน Google ได้อะไรได้แต่สมัยก่อนนี่ เรียนรู้กันเอง
ถูกอืม
ผิดผิดถูกถูกด้วยตัวเองหมดมันเด็กนี้เดี๋ยวนี้ก็เลยว่า เด็กที่เข้ามาเล่นรถ90ก็จะง่ายขึ้น
อืมใช่ค่ะ
หาแหล่งซ่อมหาแหล่งอะไหล่หาของแต่งอะไรง่ายขึ้นมาก นะครับเพราะว่าพื้นฐานของพี่ๆเขาทำไว้ดีแล้วเราก็แค่มาสานต่อ
อืม
ประมาณนั้นครับ
When light fights dark, I let it win. Elevated like a balcony, felt like alchemy. Transformed, super strong, mom's like a Valkyrie. Dad's like a phoenix, we evolve like a fetus. Break reality to pieces.
พี่เล็กคะหนูอะเห็นรถ ยุค 90 เต็มบ้านพี่เล็กเลยหนูอยากจะให้พี่เล็กอะค่ะพาแฟนๆของ
นะ
MaXpeedingrods อะค่ะไปดูรถคันที่แบบว่าพี่เล็กชอบที่สุดดีกว่าค่ะหนูอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมายังไงคะถึงแบบว่าเป็นรถของคันนี้ได้
ก็รถจอดอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยว ผมจะพาเดินไปชมนะครับก็เป็นรถนิสสันเอสคาโก้นะครับจะจอดอยู่ด้านหน้าบ้านก็ รถคันนี้ก็เป็นรถเหมือนเป็นรถประจำตัวผม
อืม
จะเรียกได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่ง character ของตัวเองนอกจาก Supra Wheelside ก็ได้เพราะว่าสมัยก่อนผมเคยใช้รุ่นนี้แล้ว
อืม อา
เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับเป็นรถที่ใช้ขนล้อขนแม่แรงขนอะไรเวลาไป
โอ้โฮ
drift นะครับแล้วก็เป็นรถขนอะไหล่ขนของเป็นรถ service อะไรง่ายๆเป็นรถ service ประจำร้านสมัยก่อนตอนนี้สมัยเปิดร้าน
อืม
ก็พอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็คิดถึงมันก็เลยตามไปหาซื้อแต่ไม่ใช่ซื้อคันเดิมซื้อคันใหม่แต่เป็นรุ่นเดิมแล้วก็เอา
อืม
มา reproduct restore นู่นนี่นั่นอะไรเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ซ่อมมาเรื่อยๆเพื่อมาใช้งานในปัจจุบันแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ครับ
อ
ใช้ขนขืองใช้ขนสัมภาระอะไรอยู่ด้วยอยู่ด้วยตลอดทุกวันนี้
ม อืมบอกเลยว่าเป็นแบบคันที่แบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยค่ะโดนใจทั้งแบบหนุ่มๆสาวๆอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะจะอยากจะให้พี่เล็กนะคะมีอะไรฝากถึงแฟนๆ
ครับ
MaXpeedingrods กันบ้างคะ
ก็ ปลอดภัยจากโควิดก่อนอันดับแรกก่อนเลยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ ขับรถขับราก็ใจเย็นๆนะครับ
อืม
ใจเย็นๆมีสติทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย สักแค่นี้แหละครับก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้ว
อ๋อพี่เล็กคะคันนี้เหรอคะที่พูดถึง
อาครับ อ๋อใช่ครับคันที่เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักว่ารถคันไหนที่เป็นรถที่ถูกใจที่สุดตอนนี้ก็คงจะคันนี้แหละครับ
อืม น่ารักมากเลยอะโอ้โฮสีเหลืองสดใสมากๆเลยอา
Nissan Escargo ใช่ครับ ก็คันนี้แหละครับมันเป็นเหมือนรถ อดีตที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่
อืม
สมัยเมื่อตอนทำร้านแต่งรถ ProjectM เคยใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็คิดถึงมันแล้วก็เลยหากลับมาซื้ออีกทีแล้วก็มาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โฮแบบ น่ารักมากเลยค่ะโอ้โฮน่ารักแบบน่ารักสุดๆเลยหนูเห็นแล้วหนูอยากได้เป็นเจ้าของเลย
ครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถคันนี้มันออกแบบมา30ปีแล้ว
อื
นะครับมัน 30ปีแล้วแต่รูปแบบรูปทรงมันยังทันสมัยอยู่เลยนะครับมันก็เลยดูแล้วยังไม่เชย
ม นี่น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะแฟนๆ
ครับผม
Maxpeed เนี่ยก็ได้รู้จักกับพี่เล็กแบบว่าโอ้โฮเต็มอิ่มเลยค่ะแล้วก็แต่เชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ข้อคิดต่างๆค่ะจากพี่เล็กเอาไปปรับใช้กันนะคะยังไงก็
ครับ ครับยินดีครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เล็กมากๆเลยที่เป็นเกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยกับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับยินดีมากๆครับ
ชาวแฟนๆ Maxpeed ค่ะ
ครับยินดีมากครับแล้วพบกันโอกาสต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Wishing stress keep missing us, but every wizard gets hit, so does the sorceress. So we rock unorthodox to stay fortunate. Stay elastic for the mental gymnastics. Praying man is taking kung fu classes. Cactus sharp, don't fall when your walls smash apart. When you realize it's not the end, well, that's a start. The tornado passes, you're not in Kansas. The man behind the curtain ain't got the answers. Chances are that's the moment when you start owning your own life.
หยุดการค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ ถ้าอยากรู้จักกับคอนเทนต์ดีๆของ MaxSpeed แล้วก็อย่าลืมค่ะกด Subscribe นะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตกันที่ช่อง YouTube MaXpeedingrods TH ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะแต่ไปก่อนไปแล้ว สวัสดีค่ะ
I fell under your spell, kid. Never know who you are till you're someone else's. Super chunk, jelly roll cheeks with the dimples. You changed my tempo, made my purpose real simple. Life either whispers or yells, but it tells us never know who you are till you're someone else's.